ผมขอความเป็นเจ้าของหุ่นยนต์ตัวเนี้ยครึ่งครึ่งกับคุณด้วย
ดีลครับ
โอเค Congratulations ครับ
ก็ต้องบอกว่ารู้สึกประทับใจมากที่วันนั้นพี่กึ้งมองเห็นโอกาสที่ผมนำเสนอ แล้วก็ เป็นผู้ที่ยินดีที่จะเข้ามาร่วมรับความเสี่ยงแล้วก็ลงทุนร่วมกับผมสิ่งหนึ่งที่ผมได้จากพี่กึ้งเลยคือ ผมได้ข้อคิด และผมได้ประสบการณ์จากตลอดระยะเวลาที่พี่กึ้ง ทำธุรกิจมาหรือลงทุนมา
SR Auto Trade เนี่ยหรือน้องแม็กซ์นั่นเองนะครับ ก็ยินดีกับเขาครับ ตอนแรกก็ผมชอบเขาที่ว่าเขาเนี่ยมีความมั่นใจในสิ่งที่เขาทำอยู่นะครับ ด้วยความมั่นใจนี้เนี่ยผมอยากจะลองเสี่ยงกับน้องดู เวลาเขาลงทุนนั้นเนี่ยต้องเจอแบบไหนข้อผิดพลาดคืออะไร แล้วก็ได้แนะนำเขาไป แต่เขายังเชื่อต่อทำงานหนักขึ้น เรียนรู้จากสิ่งที่คนแนะนำไป
เราเหนื่อยขนาดนี้เพื่อที่จะดูแลคนที่เรารักเราเหนื่อยได้ไหมเราเหนื่อยได้นะ แต่ถามว่าอีก10ปี20ปี30ปีเรายังจะต้องเหนื่อยแบบนี้เพื่อที่จะดูแลคนที่เรารักใช่ไหมมันมีอะไรที่ดีกว่านี้ไหมคุณไม่จำเป็นต้องเก่งคุณไม่จำเป็นต้องมีเงินทุนที่เยอะ แต่คุณแค่พร้อมจะคว้าโอกาสแล้วคุณทำมันจริงๆเท่านั้นเอง
สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ เดี๋ยวมาติดตามแผนการลงทุนประจำสัปดาห์นะครับต้อนรับสัปดาห์ที่ 23 จนถึง 27 นะครับพฤษภาคมเนาะ โอเค ใกล้เข้ามาแล้วนะครับสำหรับสัมมนาดีๆ ที่ทุกคนห้ามพลาดนะครับ ตามหน้าจอเลยนะครับ ก็คือ Train to Trader at Bangkok นะครับลงทะเบียนด่วนนะครับ วันที่ 29 พฤษภาคม อาคารพร้อมพันธ์นะครับ เที่ยงถึง 6 โมง สำหรับใครที่ต้องการลิงก์เพื่อขอสมัครลงทะเบียนนะครับ ติดต่อสอบถามมาทางข้อความเพจ Facebook หรือทางช่อง MC Market Channel ช่องทางธุรกิจได้เลยนะครับ โอเค มาเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ ว่าในแต่ละผลิตภัณฑ์การลงทุนในสัปดาห์ที่จะถึงนี้ แต่ละผลิตภัณฑ์การลงทุนมีแนวทางอย่างไรกันบ้างนะครับ โอเค ในส่วนของผลิตภัณฑ์การลงทุนแรกเลย S50 นะครับ ในสัปดาห์ที่จะถึงนี้ต้องบอกว่าในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย มีความผันผวนค่อนข้างหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของถ้อยแถลงที่โฟกัสในเรื่องของการแสดงความกังวลต่อสภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับ มากกว่าในเรื่องของปัญหาภาวะเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นณขณะนี้นะครับ ก็ส่งผลให้ตลาดหุ้นขานรับต่อนโยบายทางเศรษฐกิจและถ้อยแถลงครับ มีการปรับตัวดิดขึ้นไปเนาะพร้อมๆกับ ประเด็นในช่วงวันพฤหัสกับวันศุกร์ก็คือโรงกลั่นน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับที่ 5 ของโลกที่เกาหลีนะครับ ระเบิดนะ ส่งผลให้กระทบต่อ supply ในการผลิตน้ำมันครับ ระยะสั้นเลยส่งผลให้ราคาน้ำมันดีดตัวสูงขึ้นด้วยนั่นเองนะครับ ก็กลุ่มของพลังงานก็ดีดตัวสูงขึ้นนะครับ ก็ส่งผลให้หุ้นพลังงาน ปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วยนะ ทีนี้ถามว่ากลยุทธ์ในสัปดาห์นี้มองอย่างไรนะครับ ล่าสุดถึงจะเป็น breakaway gap ก็ตามนะครับ แต่ราคาที่ break ขึ้นมาตรงนี้ แม้ว่าจะยืนค่าเฉลี่ยได้แต่ด้วยโซนของราคาแล้วเนี่ย น่าจะมีการย่อตัวก่อนในระยะสั้นๆนะครับ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์เลยมองในมุมมองของการย่อเล่นซื้อนะครับ ย่อตัวเล่นซื้อนะ โดยที่มิติของราคาเนี่ยคาดการณ์ว่าจะมีการย่อตัวลงมาก่อน แต่เราจะไม่เล่น short หรือไม่เล่นสวนฝั่งขายลงมา เนื่องจากว่าคาดการณ์ว่าโดยเทรนด์แนวโน้มครับ มันเริ่มเกิดการปรับฐานแล้ว แล้วใน time frame ระยะกลางเองเนี่ย แม้ว่าจะมีการปรับตัวลงมาปิด gap ก็ตามนะ แต่ตรงเนี้ยมันเป็นการปิดในระยะสั้นนะครับ ถ้าลงมา test บริเวณ 965 ไม่หลุดเนี่ย น่าจะ rebound กลับขึ้นไปทำ high ใหม่นั่นแหละ เราจะสังเกตเห็นว่าการสวิงของเขาอะครับเป็นการ swing up นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาเราจะเน้นกลยุทธ์ย่อซื้อเป็นหลักนะครับสำหรับใครที่ถือหุ้นก็ let profit run ได้เลยนะครับ เราก็สามารถที่จะสะสมตามการย่อตัวของราคาได้ด้วยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูที่ปฏิทินข่าวสำคัญทางเศรษฐกิจในสัปดาห์หน้ากันนะครับ จริงๆเนี่ยอาทิตย์ปลายเดือนมักจะไม่มีประเด็นข่าวสำคัญทางเศรษฐกิจให้จับตาแล้วนะ แต่บังเอิญครับ ในสิ้นเดือนนี้เองเนี่ยดันมีในเรื่องของ การประชุมของธนาคารกลางสหรัฐในเรื่องของการหารือนโยบาย หลังจากการรอประกาศตัวเลขในสัปดาห์หน้าที่เป็นตัว non farm เนี่ยนะครับ ในสัปดาห์ที่จะถึงเนี้ยเขาก็เลยพูดคุยกันครับ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารกลางยุโรปนะครับมิสแลกการ์ดเนาะแล้วก็เจอโรมพาเวลครับ คุณคุโรดานะครับจาก BOJ นะ Bank of Japan นะครับ คุณคุโรดะขออภัยนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของ Fed Meeting Minute นะครับ ในช่วงตี 1วันพฤหัสซึ่งเป็นการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐ ซึ่งค่อนข้างเป็นที่จับตามองครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปรับอัตราดอกเบี้ยหรือใดๆก็แล้วแต่ แต่ทีนี้โดยมิติมุมมองเนี่ยจากถ้อยแถลงถ้าเขาไม่พลิกลิ้นซะก่อนนะ ไม่ได้แสดงความกังวลอะไรเกี่ยวกับสภาวะเงินเฟ้อจนเกินไปนะครับ และยังคงยึดคำเดิมที่ค่อนข้างเป็นห่วงต่อสภาวะเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยมิติหรือมุมมองที่จะเกิดขึ้นก็คือ จะทยอยปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ย 0.25 ไปเรื่อยๆ ภายในไตรมาสที่ 2 ของปีหน้า มันก็จะได้อัตราดอกเบี้ยตามธรรมชาติที่ 2-3%พอดิบพอดีนะครับ ซึ่งถ้าเป็นลักษณะแบบนี้มันก็จะเกิดวงจรการปรับเสถียรภาพทางการเงินแบบค่อยเป็นค่อยไปในการแก้ปัญหาภาวะเงินเฟ้อนะครับ เพราะฉะนั้นจากมิติตรงนี้น่าจะไม่ได้ส่งผลกระทบหรือเกิด panic อะไรกับตลาด เพราะฉะนั้นการเคลื่อนไหวของราคาเนี่ยในสัปดาห์หน้าน่าจะเป็นในรูปแบบของเทคนิคเป็นหลักนะครับ แล้วก็ในแต่ละวันเองเนี่ยไม่ได้มีกล่องแดงที่ส่งผลกระทบต่อผลิตภัณฑ์การลงทุนชัดเจนมากนักนะครับ อย่างวันจันทร์เปิดมาก็คุณไบเล่เนาะ BOE Bank of England นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของแง่มุมการพูดคุยของต่อจากเมื่อวันศุกร์ที่เป็น G7 นั่นแหละ แล้วก็แต่ละธนาคารของโลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารกลางยุโรป ธนาคารกลางอังกฤษ ธนาคารกลางสหรัฐนะครับ ก็จะมาพูดคุยในเรื่องถ้อยแถลงนโยบายทางการเงินกันนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าไม่มีตัวเลขกล่องแดงที่โฟกัสนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นกล่องส้มในแต่ละวันมากกว่านะครับ ยกเว้นแต่วันพฤหัสที่จะหนักหน่อยก็คือมีตั้งแต่ตีหนึ่งเนี่ยก็จะมีการประชุมเฟดแล้วก็ทุ่มครึ่งเองก็มี PLAM GDP ประจำไตรมาสนะครับ ก็เดี๋ยวลองติดตามกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันในแผนประจำวันเนาะเดี๋ยวไปลงในส่วนของเชิงเทคนิคกันดีกว่าว่าในสัปดาห์หน้ามองมุมมองในแต่ละผลิตภัณฑ์การลงทุนอย่างไรนะครับ ในส่วนของ XAUUSD ครับ ยังคงเป็นกรอบการสวิงเดียวกับเมื่อแผนวันศุกร์นะครับ ก็คือมีขอบบนที่ 1855 มีขอบล่างที่ 1835 นะครับ ถ้าไม่หลุด 1835 ใช้ 1826 เป็น stop แล้วเล่นซื้อนะครับ กลยุทธ์หลักสำคัญยังคงเป็นมุมมองของการย่อซื้อยังคงได้เปรียบกว่านั่นเองใน time frame ระยะกลางนะครับ แม้ว่าในภาพใหญ่เนี่ยราคาจะยังคงเป็น เทรนขาลง แต่เมื่อพิจารณารูปแบบของราคาที่มีการย่อยก low และราคาปรับตัวขึ้นมายืนเหนือค่าเฉลี่ยได้เนี่ยแล้วเมื่อวันศุกร์ราคาไม่ปรับลงไปต่ำกว่าค่าเฉลี่ยด้วย บ่งบอกแนวโน้มของการ ปรับรอบหรือจบรอบการพักฐานนั่นเองก็สามารถดีดตัวได้ใหม่ในรอบสั้นนะครับ คาดหวังเป้าในสัปดาห์หน้าบริเวณ 1882 นะครับ 1882 1892 นะครับ แล้วก็ 1,900 ตามลำดับนะครับ ก็ต้องให้เบรก1855 ขึ้นไปให้ได้ก่อน ประมาณวันจันทร์อังคารนะครับ คาดการณ์ว่าราคาน่าจะยังคงอยู่ในกรอบการสวิง 1835 1855 นะครับ ก็จะมีการออกข้างนะครับ เพื่อทำ swing up ก่อนการดีดตัวขึ้นต่อนั่นเอง ก็คืออาจจะมีการย่อตัวลงมาทดสอบแนว 1840 1835 อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อให้ Sto เนี่ยย่อลงมาสักครึ่งหนึ่งก่อน ก่อนจะงัดกลับขึ้นไปทำ new high ใหม่ ตาม RSI ที่ยังสูงกว่า 50 นั่นเอง เพราะฉะนั้นกลยุทธ์สำคัญในสัปดาห์หน้ายังคงเป็นมุมมองย่อซื้อครับ และเล่นในกรอบ 1835 1840 เนี่ยเข้าซื้อแล้วใช้ 1826 เป็น stop นะครับ เพื่อ run แล้วลุ้นการเบรกขึ้นไปทำกำไรบริเวณ 1850 1855 เนี่ยให้เบรกให้ได้นะครับ เพื่อขึ้นไปทำ high ใหม่ที่บริเวณ 1882 1889 ตามลำดับนั่นเองนะครับ ในส่วนของราคาน้ำมันนะครับ ก็ยังเป็นมุมมองเชิงบวกเช่นเดียวกับทองคำครับ คาดหวังก็คือเรารอย่อซื้อนะครับ คาดว่าราคาจะลงมาทดสอบในโซน 108 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับ 107.5 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ในโซนนี้นะครับ ก็จะเป็นสัญญาณในการเข้าซื้อรอบใหม่หลังจาก Sto ย่อลงมาพักฐานหลังการ overbought นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นสัญญาณย่อซื้อ เพื่อลุ้นขึ้นไปทดสอบแนว 114 ดอลลาร์ถึง 116 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลที่เป็น supply zone อยู่ข้างบนในส่วนของ WTI นั่นเอง กลยุทธ์ย่อซื้อเช่นเดียวกันนะครับ BTCUSD ครับ ล่าสุดราคามีการดีดตัวขึ้นมาเนาะ จากการดีดในชุดนี้ครับ ถ้าราคาสามารถยืนเหนือ 35,000 ได้นะครับ 7 โมงเช้าวันจันทร์ ถ้าราคาปรับตัวสูงกว่า 35,000 ได้ เริ่มเป็นมุมมองเชิงบวกต่อทิศทางของ Bitcoin นะครับ ในสัปดาห์หน้าเนี่ย แม้ว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาตลอดทั้งสัปดาห์เนี่ยจะโดนโจมตีจากหลาย ๆ สถาบันการเงินเนาะ อย่างล่าสุดเมื่อวันพฤหัสหรือวันศุกร์เองเนี่ย มิสแลกกาหรือคุณแลกกาเนี่ย ประธานธนาคารกลางยุโรปเนี่ยก็ออกมาด้อยค่าในส่วนของ Bitcoin นะครับ แต่จะสังเกตเห็นว่าราคาไม่มีการปรับตัวลงไปทำ new low และมีการยก low ตามเทคนิคตามหลักสถิติเลย เพราะฉะนั้นในมิติของเชิงเทคนิคเนี่ยยังคงมุมมองที่ได้เปรียบในการทำ consolidation ของราคา Bitcoin นะครับ มิติมุมมองลักษณะแบบนี้เนาะ ราคา Bitcoin มีโอกาสปรับตัวขึ้นไป ทดสอบแนวต้านบริเวณ 35,000 32,500 และ 34,000 ตามลำดับนะครับ ถ้าสามารถเบรกยืน 34,000 ได้จะเริ่มมีการจบรอบการพักฐานและปรับตัวเป็นขาขึ้นรอบใหม่นั่นเอง ก็ต้องมาติดตามกันเนาะว่าราคาจะสามารถเบรกขึ้นไปได้ไหม จุดเฝ้าระวังที่สำคัญคือ Bitcoin ครับ ไม่ควรต่ำกว่า 28,500 แล้วนะครับ ไม่อย่างนั้นอาจจะมีการปรับตัวลงไปแรงๆ ทดสอบหลุดแนวบริเวณ 25,000 อีกรอบหนึ่ง อันนี้เป็นจุดจะน่าจับตาและเฝ้าระวังนะครับ ในมิติของราคานั่นเอง เพราะฉะนั้นตราบเท่าที่ราคาอยู่สูงกว่า 28,500 ครับลุ้นให้เขาเบรกผ่านขึ้นไปให้ได้ เพื่อจบรอบการพักฐานและดีดตัวรอบใหม่นั่นเองนะครับ โอเค ก็ครบถ้วนในแต่ละผลิตภัณฑ์การลงทุนแล้วสำหรับสัปดาห์นี้ไม่ได้ละเอียดมากนะครับ เพราะว่าในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยค่อนข้างเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อและลงแผนละเอียดไปเยอะแล้วนะครับ โดยเฉพาะช่วงวันพฤหัสวันศุกร์ที่เป็นประเด็นที่สำคัญเนี่ยลงไปมากถึง 22 นาทีสำหรับใครที่อยากดู time frame ภาพใหญ่ระยะกลางและภาพเล็กนะครับ สามารถไปไล่ดูวันพุธและวันพฤหัสที่เป็นแผนประจำวันในสัปดาห์ที่แล้วได้นะครับ ลงรายละเอียดไว้ครบถ้วนใน time frame week time frame day time frame ชั่วโมง เจาะลงไปถึง time frame 5 นาที 1 นาทีที่มัน scalping เลย จะได้ดูและเข้าใจแนวทางได้ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวพาไปสรุปแผนผลิตภัณฑ์การลงทุนในสัปดาห์นี้กันเนาะสำหรับแผนผลิตภัณฑ์การลงทุนในสัปดาห์นี้นะครับ เนื่องจากว่าประเด็นสำคัญเนี่ยเป็นถ้อยแถลงของวาระการประชุมในตี 1วันพฤหัสนะครับ ตัวเลขทางเศรษฐกิจที่สำคัญในแต่ละวันเนี่ยไม่ได้มีกล่องแดงที่มี Impact เจาะจงมากนักส่วนใหญ่มักจะเป็นกล่องส้มที่บ่งบอกถึงสภาวะเศรษฐกิจที่มีปัญหาครับเพราะฉะนั้นในระยะสั้นเนี่ยยังคงเป็นตัวหนุนให้ดัชนีดอลลาร์เนี่ยปรับตัวอ่อนค่าลงและราคาทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพจากปัจจัยของเศรษฐกิจที่เริ่มแสดงภาวะถดถอยนะครับทีนี้ประเด็นที่น่าจับตาก็คือถ้าเป็นกลยุทธ์สรุปการลงทุนนะครับ S50 นะครับย่อซื้อครับ Bitcoin ย่อซื้อครับ WTI ย่อซื้อเช่นเดียวกันและราคาทองคำครับกลยุทธ์หลักยังคงเป็นย่อซื้ออยู่นั่นเองนะครับแล้วก็ใครที่อยากจะมาเทรนกันแบบสดๆอย่าลืมลงทะเบียนกันเข้ามานะครับ Train to Trader นะเดี๋ยวยังไงผมจะเอาลิงก์ตัวนี้แนบไว้ให้ในคำอธิบายของคลิปด้วยนะครับจะได้สามารถคลิกเข้าไปลงทะเบียนกันได้นะครับอย่าลืมนะครับถ้าคลิกลงทะเบียนแล้ว ใส่รายละเอียดให้ครบถ้วนด้วยนะครับแล้วพบกันนะครับในวันอาทิตย์ที่ 29 พฤษภาคมนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้นักลงทุนทุกท่านนะครับโชคดีมีกำไรในการลงทุนทุกคนครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
คุณไม่จำเป็นต้องเก่ง คุณไม่จำเป็นต้องมีเงินทุนที่เยอะ แต่คุณแค่พร้อมจะคว้าโอกาสแล้วคุณทำมันจริงๆเท่านั้นเอง